จะต้องจะต้องกลับไป reset อะไรใหม่อีกไหมคะ
ไม่เป็นไรแล้วก็เมื่อวานเมื่อวานท่านก็แถลงเรียบร้อยแล้วแล้วเราเราก็มีบันทึกข้อตกลงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็เป็นไปตามนั้นแหละครับนะ
กำลังหมายความว่า
ผมว่าก็ให้ทางท่านรองนายกภูมิธรรมได้ออกมาชี้แจงกับพี่น้องประชาชนตามที่ว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญพี่น้องประชาชนก็คงอยากจะทราบข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง
แต่วันนี้เนี่ยเพื่อไทยเขาเปิดเปิดเปิดข้อข้อต่อรองใหม่อีกว่าในการโหวตเลือกนายกวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเสนออาจารย์ชัยเกษมขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีและหากนายอาจารย์ชัยเกษมได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะยุบสภาทันทีไม่ต้องรอสี่เดือน
อืม อืม อืมก็คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ยุบสภานะคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี
หวั่นใจไหมคะว่าพรรคประชาชนจะเปลี่ยนใจอย่างเงี้ยจะฉีก
อ๋อ
ฉีก เอ็ม โอ ยู ของเรา
ผมผมมั่นใจว่าพรรคประชาชนไม่ฉีก เอ็ม โอ ยู นะครับแล้วผมผมก็พรรคประชาชนก็มั่นใจว่าตัวผมเองก็จะไปปฏิบัติตามข้อตกลงทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นข้อตกลงที่เราได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วท่านหัวหน้าพรรคประชาชนคงไม่งั้นท่านคงไม่ยอมลงนามนะครับ
วันพรุ่งนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะเข้าไปอยู่ในกระบวนการรัฐสภาเพื่อที่จะได้รับการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วใช่ไหมคะคุณอนุทิน
เอ้า ก็ตาม
เพื่อไทยเขาฮึดขึ้นสู้
ตาม รัฐธรรมนูญตามกฎหมายทุกการแข่งขันเนี่ยดีนะครับมันจะได้ทำให้ทุกฝ่ายมีความกระตือรือร้นนะครับ
เห็นบอกว่าในช่วงจะต้องมีการโชว์วิสัยทัศน์ด้วย
ท่านท่านอนุทินคะเห็น
ตอนนี้มีความพร้อมยังไงบ้าง
ก็ก็ถ้าพร้อมก็ต้องแล้วแต่ที่ประชุมเลยนะครับ
เห็นให้คุณสุภชัยไปถอนแจ้งความเหรอคะเมื่อสักครู่เห็นบอกว่ามีการถอนแจ้งความออกมาด้วย
ก็เห็นท่านได้ไลน์มาชี้แจงผมว่าทุกอย่างมีความชัดเจนแล้วท่านก็ท่านก็ไปถอนแจ้งความ
มองว่าแบบ
ไม่ได้ท่านไม่ได้ทำในนามพรรคนะเท่าที่ผมทราบท่านไปในนามบุคคลนะครับ
สถานการณ์ แต่คนก็บอกมองไม่ได้ว่าอย่างน้อยก็มีภาพของท่านอนุทินเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเราเป็นว่าที่
โอ้ยมันก็ทุกคนก็มีเอกสิทธิ์ที่จะ
นายกด้วยนะ
ทำอะไรตามที่เขาเขาคือในส่วนที่มันไม่กระทบกับพรรคไม่ต้องใช้ไม่ใช่เป็นแนวนโยบายของพรรคทุกคนก็ไปไปทำตามสิ่งที่ตัวเองมีเจตนานะครับแล้วก็รับผิดชอบตัวเอง
จะเป็นนโยบายพรรคไหมคะเพราะว่าถ้าถือว่าเป็นแบบว่าที่นายกด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วกับการให้มีคนในพรรคไปอะไรอย่าง
โอ้ย พรรคภูมิใจไทย สงบสันติสามัคคี
หลังหลังจากนี้หลังหลัง
ไม่เกี่ยวใช่ไหมว่าว่า
อืม
จากนี้เนี่ยภูมิใจไทยจะจะทำให้พรรคประชาชนได้ตลอดไหมคะว่าเมื่อประชาชนเขาขอมาแบบนี้ภูมิใจไทยก็จะให้ให้ได้ตลอด
พูดถึงอะไร
หมายหมายถึงว่าแบบเหมือนอย่างอย่างกรณีอย่างเงี้ยว่าหัวหน้าบอกว่าไม่รู้เลยว่าคุณสุภชัยไปแจ้งความเอาผิดคุณภูมิธรรม
รู้รู้ว่าเขาไปแจ้งความรู้ทำไมไม่รู้
อืม อ่าแต่แต่เพียงตอนแรกบอกว่าไม่รู้
ก็เขาไปแจ้งความเขาเขาก็บอกมาเขาก็บอกมาไงแต่แต่แต่ว่าตอนที่เขาไปแจ้งความเนี่ยไม่รู้
อ่า อืม
จะมันไล่ไทม์ไลน์อะไรเรา
อ๋อมามารายงานทีหลัง
แต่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 หลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอุ้ย
ตาย โอ้ระวัง
ท่านอนุทินกลัวว่าจะติดเงื่อนไขหนึ่งสอง
ถ้าถ้าถ้าประชาชนขออะไรมาอะไรเงี้ยเราก็ขอขอแต่ละเรื่องมาเนี่ยภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะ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 ให้ตลอดเลยไหมคะ
ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย ทุกอย่างมีเหตุมีผลนะครับ
ค่ะ ท่านอนุทินทางเพื่อไทยมีการประเมินกันว่าถ้าท่านอนุทินได้เป็นว่าที่นายกก็คือแบบจะบี้ในเรื่องของการอภิปรายประเด็นต่างๆกับท่านแบบเหมือนรับศึกหนักยังไงด้วยไหมคะกับเรื่องนี้ค่ะ
เราเป็นบุคคลสาธารณะ ตั้งแต่เข้ามาสนามการเมืองแล้วเรา สิ่งที่ เรา พร้อมก็คือว่าเรามีความจริง นะครับคนที่จะบี้หรือคนที่จะ มา อภิปรายมาตีแผ่อะไรก็ขอให้เอาความจริงมาพูดเท่านั้นเองอย่าไปเสกสรรปั้นแต่งนะครับ
เมื่อวานนี้บอกว่าจะเอาสั่งเค้กส้มมาขายที่พรรคภูมิใจไทย
อืม
เค้กส้มกินกับอะไรถึงจะอร่อยคะ
ก็มีอยู่
กิน
กินกับอะไรเค้กส้มกินกับอะไรถึงจะอร่อย
ฮะ กินกับอะไรครับท่าน
กินกับอะไรคะ
กินกับ
น้ำมะพร้าวกินกับอะไรกินกับของหวาน
ฮะ กินกับเยลลี่กินกับน้ำอัญชันผสมกันไปให้หมดน้ำเงินแดงเหลืองเขียว
อืม
ขาวเอาเออเราถึงเวลา วันนี้เราต้องสามัคคีกันให้มากเพราะเรา เราต้อง เราต้องมีศัตรูคนเดียว
คือ
นะ
แต่ทุกคนเดียว
คือคนที่รุกรานประเทศเรานะเพราะฉะนั้นเราต้อง
อ๋อ
เราต้องมีความสมัครสมานสามัคคีกัน แล้วถ้าเราสมัครสมานสามัคคีกันคนไทยสมัครสมานสามัคคีกัน ไม่มีใครที่จะทำทำร้ายประเทศ ของเราได้นะครับแล้วผมก็ตั้งใจจะทำอย่างนั้นถ้าผมมีโอกาสนะ
หมายความว่าเรื่องหลัก เรื่องหลักถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือจะแก้ไขปัญหาชายแดนก่อนเลยใช่ไหมคะ
ก็ก็ ต้องแก้ไขทุกปัญหา นะครับปัญหาไม่ใช่มีเฉพาะปัญหาชายแดนอย่างเดียวปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนปัญหาเศรษฐกิจแต่แต่แต่เอาไว้ถึงวันนั้นก่อนเนาะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ทางคุณเพ้งบอกว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่เมื่อวานได้ไปทำ เอ็ม โอ เอ กันไว้อะค่ะแต่ว่าถ้ามันมีประเด็นใดนอกเหนือแล้วดูเหมือนว่าจะขัดต่อจริยธรรมหรืออะไรก็ตามของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยทางพรรคประชาชนเองก็บอกว่าก็อาจจะแบบไม่ไม่โอเคด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ต้อง
ถ้าถ้าคน
จะรู้สึกอึดอัดไหมคะกับการ
ที่มี ถ้า ถ้าถ้าจริยธรรมไม่ดีเดี๋ยวรอก่อน ถ้า จริยธรรมไม่ดีมันก็ถือว่าเป็น อะไรนะเป็น default ใช่ไหมเป็น อ่า แหมภาษากฎหมายเขาเรียก เอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็น เป็น breach เป็น เป็นสาเหตุที่มัน มันไม่ ไม่ไม่อยู่ในในข้อตกลงอ่ะนะครับ
ค่ะแต่เขาบอกว่าต่อให้ไม่อยู่ในข้อตกลงเช่นสมมุติว่าถ้ามีการไปใช้พรรคพวกอะค่ะในการแก้กฎหมายในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นอย่างเช่นพวกเขากระโดงหรือว่าไปทำแทรกแซงคดีต่างๆเนี่ยค่ะอันนี้เขาก็
โอ้เนี่ย เข้าใจผิดแล้ว ผมเข้าไปที่ สิ่งแรกที่ตั้งใจ จะทำให้ ให้ ชัดเจนก็คือจะเรียกคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาแล้วบอกเต็มที่ แต่แต่ต้องอยู่ในกฎหมายนะ ไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่สี ไม่ใส่ความ ไม่ปั้นแต่ง นะ ไม่ยัดข้อหา ไม่ทำในสิ่งที่ เขาทำมันทุกวันนี้นะครับ
คือเดินหน้าคดีแต่ว่าไม่ค่ะค่ะ
แต่เต็มที่ใช้กฎหมายเต็มที่ ตรงไหนยึดได้ยึด ตรงไหนขึ้นศาลได้ต้องขึ้นศาล นะครับ ไม่มีการ
ค่ะ
เอ่อแล้วผมจะติดตามเองด้วยอ่ะ
feedback
นะ
อันนี้มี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 นัดไปคุยประชุมกับพรรคประชาชนอีกรอบไหมคะก่อน
ไม่มีแล้วก็สัญ อะไรไอ้
เผื่อเจอกันอีกรอบเพราะว่าเพื่อไทยเขายื่นข้อเสนอมาใหม่ไง
agreement เซ็นไปแล้ว ไม่มีแล้ว เอา
รอลุ้นพรุ่งนี้อย่างเดียวเลย
สัญที่ลงนามแล้ว นี่นี่มันลายเซ็นของหัวหน้าพรรค นะครับ มันมันจบไปแล้วล่ะครับนะครับ
feedback feedback เอฟ ซี เป็นไงบ้างคะคุณเนวินเป็นยังไงยินดียังไงกันบ้างไหมคะว่าแบบ
หืม
คุณเนวินยินดียังไงบ้างไหมหลังจากที่เมื่อวาน
มันมันไม่มีอะไรที่ต้องยินดียินร้ายหรอกครับ ทำงานให้กับบ้านเมืองคือ คือพอมาทำงานให้กับบ้านเมืองเนี่ย ก็ เราก็ต้องทำทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ มันไม่ควรจะยินดียินร้ายอะไร เพราะว่ามันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน เราก็นั่งไล่แก้ปัญหาไป แก้ปัญหานี้ได้ก็ดีใจดีใจสัก สองชั่วโมงเดี๋ยวก็มีปัญหาใหม่เข้ามาก็ต้องไปแก้นะ ก็ตราบใดที่เราทำให้กับพี่น้องประชาชนนั่นแหละคือความยินดีของพวกเรานะครับ
ความเป็นว่าที่นายกตอนนี้ feeling เป็นยังไงอะ
ไม่ ไม่ไม่มียังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นว่าที่อะไรเลยนะครับ ทุกอย่างมันมีตามมันมีขั้นตอนของมันแล้วเราก็ อย่างวันนี้มาเนี่ยเอา feeling เป็นไงวันนี้มาในหน้าที่สสก็ต้องมานั่งประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะเดี๋ยวก็กลับมาอีกเดี๋ยว เดี๋ยวออกไป เอ่อทำธุระแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็แล้วก็กลับมา
ค่ะเมื่อวานเห็นพรรคให้ความสำคัญกับการแบบไปอยู่กันที่พรรคแล้วก็เฮโลกันกลับมาที่สภาพยายามมาประชุมกันให้ทันนะแต่ว่ามันปิดประชุมกันไปแล้วอย่างเงี้ย อันนี้เราแบบยังไงกันต่อไหมคะที่ร่างกฎหมาย
เมื่อวานมันมันมีมันมี มันมี ประเด็นในเรื่องของอะไรต่างๆมากมายนะครับ เราก็แต่แต่ก็คือไม่ได้ไปเฮฮาปาร์ตี้กันที่ไหนนะ ก็ไปทำงานให้เกิดความเรียบร้อยทุกอย่าง
ค่ะ
ก็วิ่งกันไปวิ่งกันมานะครับ
แล้วก็เห็นพยายามจะกลับมาให้ทัน
เขาก็พยายามขับมารถติดมากเลยนะครับ
นี่ไม่ทันไรเขาบอกว่าตัวเฮี้ยเข้าทำเนียบ
สองสอง
<laughs> หน้าเหมือนผมเลยเนาะ
ตัวเฮี้ยเข้าทำเนียบ
ครับ
ไม่ให้ดูเฉย
ไปเดี๋ยวทักทายท่านผอสตงนี่สัมภาษณ์เลยเร็วเนี่ยข้าราชการ
ค่ะ เดินไปไปมา พอแล้ว
ๆตัวใหญ่ อ้วนตึ๊บ
จริงป่ะมันเป็นไอโอใช่ไหม
เนี่ยพี่ ไอโออะไรเนี่ยนี่ไงด้านหน้านี่ไง
ตรง ตรงลานลานสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
อุ้ย จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วแกบอกว่านั่งบนหัว
โอ้โห
ไปแล้วเหรอฮะ ไปแล้วเหรอ อ้าวแต่ละ อ๋อมาส่งแค่นี้ อ่าเดี๋ยวคุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวคุณอนุทินกลับเข้ามาก่อนครับนี่คุณอนุทินดูกับดูรูปกับคุณต่ายสิริวัลอยู่ ดูดูทางกัน
หมูตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
มันอยู่ในท่อแล้ว
เดินออกมาน่าจะเดินออกมาจาก
นี่นะถ้าเข้าทำเนียบไปพี่ต้องมีนโยบายแล้วนะ
นี่ตัวเงินตัวทอง
หาที่ให้ตัวเงินตัวทอง
เป็นสัตว์สงวนอยู่แล้ว หาเงินหาทองให้กับประเทศ ระวังท้องทองต่างระดับตายนะ ไปแล้วนะ
ดีครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ